พระสงฆ์ที่วัดแห่งหนึ่งในตัวเมืองโคราชนี่เองครับชื่อวัดหนองตาคงดูวงจรปิดกันก่อนครับ นี่ฮะตอนนั้นงัดตู้แล้วนะ แล้วก็เอามีดมาซุกมองซ้ายมองขวานี่คือธนบัตรทั้งนั้นเลยนะฮะวัดหนองตาคงนครราชสีมาจับภาพคนร้ายใช้อุปกรณ์งัดตู้เข้าไปอยู่ในกุฏินะฮะนี่ฮะตัวคนร้ายเนี่ยแอบซ่อนตัวอยู่บนกุฏิเจ้าอาวาสนะครับทางฝั่งของ เจ้าอาวาสก็เลยเรียกพระลูกวัดให้มาช่วยจับคนร้ายครับ พระภิกษุสามรูปอยู่ที่วัดทราบข่าวก็เลยช่วยกันล้อมจับคนร้ายเอาไว้แล้วระหว่างที่จับตัวคนร้ายเนี่ยนะครับ หลวงพี่รูปหนึ่งเกือบถูกคนร้ายใช้เหล็กแทง
วัดหนองตะคง
นี่ฮะ
อ้าวกับพระกำลังมัดไว้คอยตำรวจ พระกำลังมัดไว้คอยตำรวจ พี่น้องใครมาดูเอาเด้อนี่ลูกนาลูกหลานพี่น้องใครนี่
นี่ฮะ ดูหน้าเอานี่ฮะพระกำลังมัดไว้คอยตำรวจแล้วอุปกรณ์ที่ใช้มัดคืออะไรจีวรครับเศษผ้าจีวรแล้วก็ประคตรัดเอว เป็นพันธนาการรัดคนไว้เอาไว้นี่เขาเลยบอกจีวรบูไงนะทางเจ้าอาวาสวัดหนองตาคงที่โคราชนะครับพาผู้สื่อข่าวพิเศษสำนักข่าวไทยไปดูจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ร่องรอยความเสียหายของการงัดแงะนะครับเงินในตู้บริจาคส่วนใหญ่เป็นธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทซึ่งมีมากกว่า หนึ่งพัน บาทที่ชาวบ้านบริจาคทำบุญในวันพระที่ผ่านมาซึ่งถูกคนร้ายขโมยไปตั้งแต่เมื่อวานช่วงเกิดเหตุเจ้าอาวาสรู้สึกผิดสังเกตครับก็เลยตรวจสอบวงจรปิดเจอจะจะคนร้ายงัดเข้าไปเพื่อที่จะไปงัดตู้บริจาคครับ
วันที่สิบห้าพฤษภานะเนาะมันเป็นวันพระที่นี่ภาคญาติโยมเขาก็มาทำบุญค่าน้ำค่าไฟนี่แหละแล้วก็ มันก็ได้ตังค์ไปพันกว่าบาท ส่วนส่วนที่ว่าที่เหลือ ก็เจ้าหน้าที่ก็เอาไว้ทำแผนเนาะเจ้าหน้าที่ก็คืนให้อาตมามาห้าร้อยเนาะ คืนมาให้ห้าร้อยแล้วก็ส่วนที่เหลือเขาเอาไว้ทำแผนก็พันได้พันกว่าบาทแล้วตังเหรียญไม่ได้นับ มันก็มีตังเหรียญด้วย